แบรนด์ Mixue เข้ามาแรงในช่วงแรกก็จริง แต่หลังจากที่หมดกระแสไปแล้ว เขายังจะอยู่รอดไหม ในวิดีโอนี้ผมจะมาวิเคราะห์เกี่ยวกับการเข้ามาของแบรนด์ Mixue ในมุมมองของนักกลยุทธ์ครับ สวัสดีครับ ผมโจ้นะครับ ผมเป็นที่ปรึกษาการตลาดเชิงกลยุทธ์ให้กับธุรกิจในประเทศไทยมามากกว่า สิบ ปีแล้วครับ ซึ่งถ้าใครที่เล่นโซเชียลอยู่เป็นประจำโดยเฉพาะ TikTok เนี่ย เราจะเห็นนะครับว่ากระแสของแบรนด์ Mixue มันแรงมากจริงๆนะครับ หลายๆ คนก็เลยทักเข้ามาถามความคิดเห็นของผมว่าแบรนด์ Mixue เนี่ยเขาขายดีในช่วงแรก แล้วหลังจากที่กระแสมันหมดไปแล้ว เขาก็จะดับไปเหมือนกับแบรนด์อื่นๆ หรือเปล่า ซึ่งตัวผมเองในฐานะที่เป็นนักการตลาดที่คลุกคลีกับตลาด mass ในประเทศไทยมานานมากแล้วเนี่ย ผมกล้าพูดเลยนะครับว่าแบรนด์แบบนี้ถึงแม้กระแสมันจะหมดไปแล้ว เขาก็ยังจะขายได้อยู่ดีครับ เพราะถ้าเราไปดูสินค้าและช่วงราคาที่เขาขายเนี่ย มันเป็นอะไรที่คนสามารถจับต้องได้ อย่างถ้าเป็นตัวสินค้าหลักๆของเขาเนี่ย ก็จะเป็นพวกไอศครีมและเครื่องดื่มครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยคนก็ซื้อทานเป็นประจำอยู่แล้ว มันไม่ได้มาเพิ่งมีจริงไหมครับ แล้วในเรื่องของราคาเนี่ย ด้วยความที่โซนราคามันอยู่ที่ สิบห้าถึงห้าสิบ บาท ไม่ว่าจะเป็นคนกลุ่มไหนก็สามารถเข้าได้ทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกไงครับว่าถึงแม้ไม่มีกระแสช่วย เขาก็ยังสามารถตีตลาดได้อยู่ดี แต่มันอาจจะช้าหน่อยเท่านั้นเองครับ ถ้าให้ผมพูดตามเนื้อแท้แล้วเนี่ย ในบ้านเราคู่แข่งตรงๆกับแบรนด์ Mixue มันแทบจะไม่มีเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคู่แข่งทางอ้อมเท่านั้นแหละครับ เพราะผมเห็นหลายคนมักจะเอาแบรนด์ Mixue ไปเปรียบกับ Dairy Queen ว่าเขาเนี่ยคือคู่แข่งกัน แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ เพราะในธุรกิจแบบนี้ถ้าเราจะประเมินคู่แข่งโดยตรง เราจะต้องดูที่ความคล้ายคลึงของเมนูเป็นหลักครับ ถ้ามันคล้ายกันมากๆ เราถึงจะมองว่าเป็นคู่แข่งหลัก แต่ถ้ามีแค่บางเมนูที่คล้ายกัน เราจะมองว่าเป็นคู่แข่งรองนะครับ ถ้าไม่เชื่อเราไปดูเมนูของ Dairy Queen เราจะเห็นนะครับว่าส่วนใหญ่มันเป็นเมนูที่เกี่ยวกับไอศครีมทั้งนั้น เขาแทบจะไม่ขายเครื่องดื่มเลยครับ แต่ถ้าเป็น Mixue เนี่ยเมนูไอศครีมของเขาถ้าเราดูจากตาเปล่าแล้ว มันมีอยู่ราวๆหนึ่งส่วนสามเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นในมุมมองของลูกค้าถ้าเขาอยากจะไปทานไอศครีมที่เป็น soft serve แบบนี้ เขาไม่ได้นึกถึง Mixue เป็นที่แรกหรอกครับ เขานึกถึง Dairy Queen ต่างหาก แล้วในทางกลับกันถ้าเขาอยากจะซื้อเครื่องดื่มอะไรอร่อยๆ เขาก็ไม่นึกถึง Dairy Queen จริงไหมครับ ซึ่งนี่แหละครับมันเป็นตัวบ่งชี้ที่ชัดเจนว่าเขาไม่ใช่คู่แข่งกันโดยตรง แต่เป็นคู่แข่งทางอ้อมเท่านั้นเองครับ ผมก็เลยพูดเสมอนะครับว่าที่แบรนด์ Mixue กำลังตีตลาดในประเทศไทยตอนนี้มันเป็นตลาดที่สบายมากเลยนะครับ อย่างถ้าเราไปดูอีกรายใหญ่หนึ่งที่เป็นคู่แข่งของ Mixue ได้เนี่ยนั่นก็คือ เค เอฟ ซี เราจะเห็นนะครับว่าเขาขายไอติม soft serve และเครื่องดื่มจริง แต่เขาไม่ได้เอาจริงเอาจังขนาดนั้น เพราะบางสาขาก็ขายบางสาขาก็ไม่ขาย โมเดลธุรกิจเขาไม่ได้ทำมาเพื่อแข่งในตลาดนี้อยู่แล้วครับ เขาอยากจะขายอาหารมากกว่า แล้วถ้าเราไปดูแบรนด์ใหญ่หน่อยในตลาดประเทศไทย ที่ยังมีโอกาสจะแข่งขันกับแบรนด์ Mixue ได้เนี่ยผมมองว่าควรจะเป็นแบรนด์ชาตามือนะครับ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าแบรนด์ชาตามือเนี่ยคนไทยทั่วไปคุ้นเคยกับแบรนด์นี้อยู่แล้ว ราคาเราสามารถซื้อซ้ำบ่อยๆ ได้ มาตรฐานในการรักษาคุณภาพของแต่ละสาขาเขาก็ทำได้ดีครับ ซึ่งถ้าเราไปดูแบบผิวเผินเลยเนี่ยเราก็อาจจะมองว่าเขาสามารถแข่งขันกับแบรนด์ Mixue ได้ แต่ในความเป็นจริงถ้าเราไปดูเรื่องของเมนูเขาเนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งบอกนะครับว่ากลยุทธ์ทางการตลาดของเขาเป็นยังไง เพราะถ้าเพื่อนๆดูไปกับผมเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่าแบรนด์ชาตามือเนี่ยส่วนใหญ่เขาเน้นเมนูพื้นฐานมากกว่ามันไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นเลยนะครับมันเลยชัดเจนนะครับว่าแบรนด์ชาตามือเขาไม่ได้ตั้งจุดยืนให้มาแข่งในตลาดเดียวกับแบรนด์ Mixue ตั้งแต่แรกครับแล้วถ้าเราหันไปดูรายเล็กรายน้อยในตลาดอย่างพวกร้านคาเฟ่และร้านเครื่องดื่มทั่วไปที่เราเห็นกันเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าคนที่แข่งขันในช่วงราคาเดียวกับแบรนด์ Mixue นั่นก็คือ สิบห้าถึงห้าสิบ บาทเนี่ยส่วนใหญ่เขาเป็นผู้ประกอบการเล็กๆกันทั้งนั้นครับถ้าเป็นบริษัทที่มีความแข็งแกร่งหน่อยเขาไม่มาแข่งตลาดนี้หรอกครับส่วนใหญ่เขาก็ขายในราคา แปดสิบ บาทขึ้นไปจริงไหมครับดังนั้นร้านที่ขายในช่วงราคา สิบห้าถึงห้าสิบ บาทเหมือนกับแบรนด์ Mixue เนี่ยเขามักจะเป็นแค่ร้านซุ้มเครื่องดื่มเล็กๆเท่านั้นเองซึ่งร้านพวกนี้ร้อยทั้งร้อยไม่สามารถสู้กับรายใหญ่ได้อยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกไงครับว่าตลาดที่ Mixue กำลังแข่งขันในตอนนี้มันเป็นอะไรที่ไม่ได้ยากมากเลยนะครับบางคนอาจจะคิดนะครับว่าเฮ้ยคุณโจ้แล้วถ้าวันหนึ่งแบรนด์ Dairy Queen อยากจะมาขายแข่งล่ะมันจะเป็นยังไงซึ่งเรื่องนี้ถ้าถามว่ามันเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้แหละครับแต่ถ้า Dairy Queen จะทำแบบนั้นเขาจะต้องเปลี่ยนโมเดลธุรกิจเขายกใหญ่เลยก็ว่าได้เหตุผลก็เป็นเพราะว่าแบรนด์ Dairy Queen เนี่ยเขาเริ่มมาจากการขายความเป็นแบรนด์ไอศครีมมาจากอเมริกาเรื่องราคาเนี่ยเขาก็คิดแบบสมน้ำสมเนื้อมาตั้งแต่แรกดังนั้นโมเดลธุรกิจที่เขาใช้และประสบความสำเร็จในประเทศไทยตลอดระยะเวลาเกือบ สามสิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่สามารถจะไปแข่งขันในตลาดเดียวกับ Mixue ได้ครับผมเห็นบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่าเฮ้ยคุณโจ้แค่เพิ่มเมนูและขยายสาขาแข่ง Mixue เนี่ยมันไม่เห็นยากตรงไหนเลยซึ่งในความเป็นจริงรายละเอียดที่จะทำให้เกิดอะไรพวกนั้นขึ้นมาเนี่ยมันมีเยอะมากครับเพราะซัพพลายเออร์ที่เขาใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงทีมงานระบบอะไรต่างๆนานาเขาก็ต้องเปลี่ยนกันยกใหญ่แล้วอีกอย่างตลาดที่กำลังจะเข้าไปแข่งขันกับ Mixue เนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับที่เขาแข่งขันมาตลอดระยะเวลาเกือบ สามสิบ ปีนะครับดังนั้นผมก็เลยบอกไงครับว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรพวกนี้ถึงแม้มันจะดูเป็นอะไรที่เล็กน้อยแต่เบื้องหลังมันมีรายละเอียดสูงมากครับแต่ถ้าเอาจริงๆแล้วคนที่จะสามารถไปแข่งขันได้เร็วที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นแบรนด์ชาตามือครับเพราะเขามีระบบการขยายสาขาการรักษาคุณภาพแถมเขายังไปเปิดแข่งขันในประเทศจีนด้วยนะครับซึ่งปัจจัยอะไรหลายๆอย่างที่แบรนด์ชาตามือมีเนี่ยมันเอื้อต่อการที่จะไปแข่งขันได้ครับแต่เขาจะทำหรือเปล่าเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะถ้าจะบอกว่ามันไม่มีความเสี่ยงเลยมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะหนึ่งเลยเนี่ยถ้าเราลงทุนไปแล้วเราจะสามารถควบคุมต้นทุนได้ดีเหมือนกับแบรนด์ Mixue หรือเปล่าและสองแล้วก็คือนักลงทุนเขาจะเอาด้วยไหมครับเพราะอย่างเรื่องการควบคุมต้นทุนเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าบริษัทบนโลกนี้มีน้อยมากที่จะสามารถบริหารต้นทุนได้ดีเท่ากับแบรนด์จีนครับเพราะ mindset และแนวทางในการบริหารธุรกิจเขาต่างๆนานาเนี่ยมันถูกปลูกฝังให้ยึดตลาดแมสเป็นหลักทั้งนั้นอย่างแบรนด์ Mixue เองเนี่ยถึงแม้เขาได้ต้นทุนที่จะถูกแสนถูกอยู่แล้วบางเมนูเขาก็ยังขายขาดทุนเพื่อจะรักษาลูกค้านะครับซึ่งเพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่ากลยุทธ์แบบนี้ จะมีแบรนด์ไหนสามารถทำได้เหมือนกับแบรนด์ Mixue ครับแล้วอย่างเรื่องของการขยายสาขาก็เหมือนกันเราจะทำเองไม่ได้เราต้องพึ่งนักลงทุนรายย่อยครับแล้วการที่เราจะไปแย่งนักลงทุนมาจากแบรนด์ Mixue อีกเนี่ยมันทำได้ยากมากนะครับเพราะนักลงทุนเขาไม่ได้สนนะครับว่าแบรนด์เนี้ยเขามาจากประเทศอะไรเขาสนแค่ว่ามาเปิดแล้วเขาจะสามารถหาเงินได้ไหมเขาสนใจแค่นี้ครับอย่างถ้าเป็นแบรนด์ Mixue เองเนี่ยเรามีเงินไม่ถึงล้านก็สามารถเปิดได้แล้วแถมพนักงานภายในร้านก็ใช้แค่ไม่กี่คนซึ่งสมัยเนี้ยถ้าเป็นแฟรนไชส์ที่ดีหน่อยมีแบรนด์นิดนึงมูลค่าในการลงทุนก็เกินล้านทั้งนั้นนะครับดังนั้นผมก็เลยบอกไงครับว่าทั้งสองปัจจัยเนี่ยมันทำให้หลายๆแบรนด์ไม่อยากจะกระโดดไปแข่งกับ Mixue โดยตรงเขาเลือกที่จะแข่งในอีก segment หนึ่งไปเลยเพราะโอกาสเจ็บตัวมันมีน้อยกว่าครับและถ้าเราไปดูคู่แข่งหน้าใหม่ๆจากทางญี่ปุ่นเกาหลีหรือประเทศทางตะวันตกดูเนี่ยแบรนด์พวกนี้จะสามารถแข่งขันในตลาดไทยได้ไหมแบรนด์ Mixue เขาจำเป็นต้องกังวลหรือเปล่าซึ่งในมุมมองของผมเองเนี่ยผมมองว่าเขาไม่จำเป็นต้องกังวลนะครับเหตุผลก็เป็นเพราะว่าเรื่องของราคาเนี่ยเขาแข่งกันตรงๆไม่ได้อยู่แล้วถึงเขาจะเข้ามาจริงๆเขาก็ต้องจับตลาดกลางบนเท่านั้นเหตุผลก็เป็นเพราะว่าเรื่องของการตั้งราคาเนี่ยเขาต้องอิงจากประเทศแม่ของเขามันจะต่างกันมากจนเกินไปไม่ได้ดังนั้นเราเลยจะเห็นนะครับว่าแบรนด์จากประเทศที่รวยแล้วมาตีตลาดในประเทศไทยเราเนี่ยส่วนใหญ่เขาจำเป็นต้องขยายสาขาผ่านห้างสรรพสินค้านะครับเพราะเขารู้ไงครับว่าตลาดแมสในประเทศไทยเนี่ยมันใช้ราคานี้จับไม่ได้ครับแต่ถ้าเป็นแบรนด์ของ Mixue เนี่ยเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพราะราคาที่เขาขายในจีนมันสามารถขายในไทยได้สบายๆอยู่แล้วบางคนอาจจะคิดนะครับว่าเฮ้ยคุณโจ้เขาสามารถใช้ความเป็นแบรนด์เกาหลีญี่ปุ่นหรืออะไรต่างๆพวกนี้มาสู้ไม่ได้เหรอทำไมต้องแข่งกันที่ราคาด้วยจริงๆเขาก็อยากให้มันเป็นแบบนั้นแหละครับแต่มันทำไม่ได้เพราะผมบอกเพื่อนๆเลยนะครับว่าสำหรับตลาดแมสมากๆแบบนี้ลูกค้าจะสนใจเรื่องของความคุ้มค่าและราคาเป็นหลักเสมอครับถ้ามีแบรนด์ไหนที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาจ่ายเงินไปแล้วมันคุ้มค่าเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะเป็นลูกค้าแบรนด์นั้นเสมอครับในตลาดแมสเขาสนใจแค่นี้ช่วงแรกเขาอาจจะลองซื้อชิมดูแต่เวลาผ่านไปเขาก็จะกลับไปที่ที่มันคุ้มค่าคุ้มราคาเหมือนเดิมครับดังนั้นผมก็เลยบอกไงครับว่าการที่เราใช้ความเป็นประเทศไหนเข้ามาเป็นจุดขายเนี่ยมันไม่ใช่กลยุทธ์ทางการตลาดที่ยั่งยืนในตลาดแมสครับแล้วถ้าถามว่าแบรนด์ Mixue เขาจะสามารถครองตลาดไทยได้ไหมเนี่ยอันนี้เราจะต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับเพราะในอนาคตมันอาจจะมีหลายๆปัจจัยที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นก็ได้แต่ถ้าเราดูทิศทางที่เขาขยายสาขาในประเทศเขาเองเนี่ยผมมองว่าเขาสามารถทำได้ในประเทศเราแน่นอนครับแล้วยิ่งสภาวะการแข่งขันในตลาดเรามันแทบจะไม่มีคู่แข่งทางตรงแบบนี้เขายิ่งทำธุรกิจง่ายไปกันใหญ่จริงไหมครับดังนั้นเขาใช้เวลาอีกไม่นานก็มีโอกาสที่จะขยายสาขาไปทั่วประเทศไทยแล้วครับซึ่งคนที่จะได้รับผลกระทบโดยตรงเนี่ยมันไม่ใช่แบรนด์ใหญ่นะครับเพราะแบรนด์ใหญ่เนี่ยเขามีสายป่านยาวและฐานลูกค้าที่แข็งแกร่งอยู่แล้วเขาไม่จำเป็นต้องร้อนใจจริงไหมครับแล้วคำถามที่ว่าเขาจะอยู่รอดในประเทศไทยไหมเนี่ยมันก็คงจะตอบไม่ยากนะครับว่าเขาอยู่รอดอยู่แล้วแต่เขาจะแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดได้มากหรือน้อยเนี่ยตรงนี้เราอาจจะต้องดูกันต่อไปอีกทีครับ